สวัสดีค่ะ ครูจะมาแนะนำการเขียนรายการอ้างอิง โดยที่จะเริ่มตั้งแต่การสืบค้นนะคะ รายการอ้างอิง สมมติเวลาเราจะทำวิจัยเนี่ย เราก็ต้องมีการสืบค้นข้อมูลเนาะ เดี๋ยวจะพาสืบค้นนะคะ ในแหล่งสืบค้นข้อมูลที่ชื่อว่า Google Scholar พอค้นเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะแนะนำการเขียนนะคะ reference ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยอ้างอิงมันจะมีอยู่ 2 ส่วนนะ คือส่วนแรกเนี่ยเราจะต้องอ้างอิงในเนื้อหาก่อนเนาะ เราไปเอาข้อมูลนะคะ เอกสารจากของใครมาเราก็ต้องอ้างอิง หลังจากนั้นเราก็ต้องนำรายการอ้างอิงที่เราอ้างในเนื้อหานั้นน่ะเอามาเขียนเป็นบรรณานุกรมป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าทำกันยังไงโอเคเราสามารถที่จะสืบค้นจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Google Scholar ได้ เปิด Google เข้ามาแล้วก็พิมพ์นะคะคำว่า Google Scholar จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมา คลิกเข้าไปเลยค่ะ คลิกเข้าไปก็จะปรากฏหน้านี้นะ พิมพ์ keyword ที่เราต้องการสืบค้นเลยนะคะ ครูต้องการสืบค้นภูมิต้านทานทางอารมณ์และจิตใจ มันก็จะปรากฏนะคะแหล่งข้อมูลมาให้เราเยอะแยะมากมายเลยเรื่องแรกนะคะก็เป็นของครูเนาะ เรื่องที่2ก็เป็นลูกศิษย์ครูสมมติครูเอาเรื่องที่1เป็นบทความนะคะที่อยู่ในวารสารชื่อว่าวารสารวัดผลมหาลัยมหาสารคามของเรานี่เองนะคะ คุณครูก็ double click เข้าไปก็จะปรากฏนี่ อันนี้คือเนื้อหานะคะของบทความนี้ สมมติว่าครูต้องการเอาเนื้อหาของบทความเนี่ยไปอ้างอิงนะคะ ครูมีวิธีการยังไงบ้าง ก็ย้อนกลับไปสมมตินะคะ เนื้อหาแดงๆเนี่ยครูจะเอามาจากบทความเมื่อกี้นะคะ โดยที่ครูต้องการให้เจ้า Microsoft Word เนี่ยช่วยครูในการพิมพ์ reference หรือว่าในการพิมพ์รายการอ้างอิง มาตรงเมนูตรงนี้ค่ะของครูเผอิญมันเป็นเมนูภาษาอังกฤษเนาะ reference ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือการอ้างอิง คลิกเข้าไป ให้ไปเลือกนี่ค่ะ insert citation หรือแทรกรายการอ้างอิงนะคะแทรกเข้าไปปุ๊บ พอเรากดไปมันจะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเนาะ คราวนี้เขาจะให้เราเลือกค่ะว่าแหล่งข้อมูลนะคะของเราเนี่ยเป็นแบบไหน เป็นหนังสือไหมนะคะ หรือเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือหรือเปล่า เป็นบทความในวารสารไหม เผอิญเรื่องเมื่อกี้ของครูเป็นบทความในวารสารใช่ไหมคะ ครูก็คลิกเข้าไป ต่อมาเขาก็จะให้พิมพ์ชื่อนะคะ ชื่อผู้แต่ง เอวราพรเนาะ ไม่มั่นใจว่ามันจะออกมาทั้งนามสกุลหรือเปล่า เพราะฟอร์มตรงนี้มันเป็นค่อนข้างจะเป็นของต่างประเทศ ชื่อเรื่องการเปรียบเทียบภูมิต้านทานทางอารมณ์และจิตใจนะคะ พิมพ์แค่นี้ไปก่อนนะคะ Journal name ชื่อวารสารอะไร วารสารวัดผลการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคามปีไหน น่าจะ 2560 นะคะ เมื่อ 5 ปีที่แล้ว หน้าไหนบ้าง 153 ถึง 161 เราก็โอเค พอเราคลิกโอเคปั๊บเห็นไหมคะ จะสังเกตว่าอย่างนี้ มันจะขึ้นเอราวัณ2560เนื่องจากว่าของฝรั่งของต่างชาติเขาจะเอานามสกุลขึ้นก่อนแล้วคอมมาด้วยชื่อใช่ไหมเดี๋ยวเราค่อยมาแก้ทีหลัง อันนี้คือเล่มแรกอ้างละเสร็จละเรียบร้อยนะคะ คราวนี้ถ้าเราอยากให้เขาแสดงรายละเอียดบรรณานุกรมนะคะของเล่มนี้เราก็นี่ง่ายดายมาก เราก็เข้าไปตรง citation ก่อนก็ได้ พอเข้าไปตรง citation เนื่องจากว่าเรามีเรื่องเดียวใช่ไหมคะ มันก็เลยขึ้นมาแค่เนี้ยรูปแบบจะเอาแบบไหนบ้าง ลองคลิกไปดูก็ได้ มันมีหลายรูปแบบมากเลยการอ้างอิงนะคะ APA Chicago นะ Harvard IEEE โอ้เยอะหมดเลย ISO ก็มี แต่ว่าของเราอ่ะเราจะใช้ตัวนี้ APA นะคะ American Psychological Association เนาะตัวนี้นะคะ เราก็ติ๊กไปคราวนี้โอเค เราก็มาติ๊กตรงนี้ค่ะ เมนูตรงนี้เลยนี่ Bibliography คลิกไปปุ๊บ เราก็ต้องเลือกแบบแรกเนาะ ก็คือตรงเนี้ยรายการอ้างอิงหรือว่าบรรณานุกรมนั่นเอง ก็คลิกไปปั๊บ พอคลิกไปปุ๊บ เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยมันจะปรากฏออกมาแล้วเนี่ย เห็นไหมนะคะ เล่มแรก มาแก้ชื่อตรงนี้ก็ได้ ก็แก้เป็นชื่อ เป็นแบบฟอร์มของคนไทยอะนะคะ โอเค จะยกตัวอย่างนะคะ การอ้างจากหนังสือบ้างนะ ซึ่งหนังสือตรงเนี้ยครูก็เอามาจากหนังสือของครูอีกแล้วนะคะเล่มนี้ละกันเนาะ การวิเคราะห์ข้อมูลด้วย M+ ครู copy ชื่อมาก่อน แล้วครูก็เอา copy ไว้ <laughs> เดี๋ยวมันได้ใช้แน่ๆ มาที่เดิมเลยนะคะ insert citation คราวนี้เราต้องมาเปลี่ยนละ เมื่อกี้มันเป็นหนังสือเนาะ เราต้องมาเลือก book เลือกตัวแรกนะคะ ชื่อผู้แต่งยังเหมือนเดิมเลย เมื่อกี้เราเอาชื่อขึ้นก่อนเนาะ คราวนี้เราลองเอานามสกุลขึ้นก่อนแล้ว เอราวัณ คอมมา วราพร ชื่อหนังสืออะไร นี่ การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ด้วยโปรแกรม M+ City คือจังหวัดหรือเมืองที่พิมพ์ หนังสืออันนี้ก็คือกรุงเทพนั่นเองนะคะ สำนักพิมพ์อะไรเอ่ย สำนักพิมพ์จุฬา ครูพิมพ์สั้นๆก่อนละกันเนาะ แต่ว่าเวลาเราทำจริงๆอ่ะ เราควรจะต้องพิมพ์แบบชื่อเขาเต็มๆเลยนะคะ สำนักปี 2564 ก็โอเค พอโอเคปั๊บ เขาจะปรากฏอ้างอิงรายการอ้างอิงแบบนี้ อันนี้คืออ้างอิงในเนื้อหา มันอาจจะไม่ค่อยสอดคล้องกับเมืองไทยเราเท่าไหร่เนาะ เมืองไทยเราเนี่ย เวลาอ้างอิงในเนื้อหา เขามักจะไม่ค่อยใส่ชื่อหนังสือเท่าไหร่ เราอาจจะลบออกก็ได้นะ คราวนี้เราจะให้เขาใส่ biography ของเราด้วยนะคะ เล่มที่2 เราก็ต้องมาเลือกตรงนี้เลย citation ยังเหมือนเดิมนะ คลิกไป citation ปั๊บ มันก็จะปรากฏว่ามันจะให้เราเลือกค่ะว่าเราจะใช้เรื่องอะไร ก็ citation เรื่องนี้ เล่มนี้นะคะ การวิเคราะห์ข้อมูล ก็มานี่เลยให้เขาใส่รายละเอียดเลย นี่ ปรากฏว่ามันมาทั้ง2อัน ก็ไม่เป็นไร <laughs> ลบอันนี้ออกซะ นะคะโอเคเนี่ยก็จะมาละ2เราก็อาจจะปรับนะคะตรงนี้ก็เป็นเอาชื่อครูขึ้นก่อนแล้วกันเนาะ นะคะวราพร ก็ปรับนะคะเป็นชื่อครูมาบ้านเราเราอาจจะต้องมาแปลงตรงนี้นิดเดียวนะคะนิดเดียวไม่ยาก ประมาณนี้นะ